สวัสดีครับ สวัสดีครับผม <coughs> สวัสดี เอฟ ซี ทุกคนครับ สวัสดีครับ ผมเสี่ยลุงครับผม คนธรรมดาก้าวสู่อสังหา ร้อยล้านครับ สวัสดีครับสวัสดีทุกคนครับ <coughs> ห่างหายไปสามวันครับ <coughs> แอบแอบ เอฟ ซี ไปเที่ยวนะครับ แอบ เอฟ ซี ไปเที่ยวนะฮะ เที่ยวตั้งแต่ศุกร์เสาร์อาทิตย์นะครับ ไปขี่มอเตอร์ไซค์เล่นนะครับ มาเนี่ยหน้าแดงหมดเลยนะ สวัสดีครับอ่าใครเข้ามาแล้ว test เสียง test ภาพให้หน่อยนะเดี๋ยววันนี้เรามายืนอยู่ที่หน้างานเหมือนเดิมนะ คือหลังจากที่เรานะครับไปเที่ยวนะครับ เติมพลังเติมแบต <laughs> นะ แล้วก็กลับมาเราก็เป็นครับ มาทำงานเหมือนเดิมนะ มาทำงานเหมือนเดิมนะ เดี๋ยววันนี้จะมา พูดถึงเรื่องอะไร เทพื้นดีกว่านะ มาพูดถึงเรื่องเทพื้นนะว่า เทพื้นของเราพื้นบ้านนะครับ สมควรที่จะหนาเท่าไหร่ดี แล้วก็ใช้ปูนสเต็งนะครับ หรือแรงอัดเท่าไหร่นะถึงจะเหมาะสมไม่ไม่โอเวอร์เกินไป แล้วก็ไม่ด้อยเกินไปอ่าสวัสดีครับ สวัสดีทุกคนครับผม ใครมาแล้ว test เสียง test ภาพให้หน่อยครับผมเนี่ยกลัวพูดไปแล้วก็ เหมือนเดิม สวัสดีครับ สวัสดีครับผมอ่าแป๊บ <coughs> อ่าสวัสดีครับผม สวัสดีทุกคนครับอ่า <coughs> เอ๊ะทำไมเป็นหน้าใหญ่ๆ มันซูม แล้วก็ <coughs> สวัสดีครับ เสียงชัดครับ โอ้โหขอบคุณมากครับ ขอบคุณมากครับผมอ่าเสียงชัดครับ โอเค สวัสดีครับ เอฟ ซี จากนครสวรรค์ครับ เดี๋ยววันนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาแชร์เรื่องอะไรอะเทพื้นกันดีกว่านะ เพราะว่าหลังจากที่เรานะครับ ห่างหาย เอฟ ซี ไปสามวันนะครับ พอดีแอบไปเที่ยว <laughs> แอบไปเที่ยวนะครับ เพื่อนชวนแบบฉุกเฉินก็เลยเออไปสักหน่อยนึงนะฮะ อ่ะเดี๋ยวพาไปดูดีกว่า อ่านี่วันนี้นะครับเดินอยู่ที่หน้างานนะครับ อ่า ลืมไปอ่ายืนอยู่ที่หน้างานเหมือนเดิมนะครับอ่าส่วนอันนี้โครงการของเราส่วนบ้าน บ้านหลังนี้ก็เสร็จสมบูรณ์น่าจะอยู่ประมาณสัก เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ วันนี้เหลือเก็บสีแล้วก็ทำความสะอาดนะครับ แต่ว่าส่วนเรื่องเอกสารเรายื่นนะครับ เรายื่นส่งธนาคารไปเรียบร้อยแล้วนะอ่าอันนี้เห็นไหมเก็บทำความสะอาดไปหมดเรียบร้อย สวัสดีครับผมอ่าสวัสดีครับ สวัสดีทุกคนครับผมนะ อันนี้เก็บเรียบร้อยนะครับ แล้วก็ ประตูนะก็เรียบร้อยแล้ว เหลือแต่ติด อ่าตอนนี้ติดฝักบัวนะครับ เก็บรายละเอียดเล็กๆน้อยๆนะครับ ก็เสร็จแล้วก็ ส่งมอบให้ลูกค้าได้แล้วนี่นะแต่เรื่องเอกสารนะครับ เรานะครับ เรื่องเอกสารเราเป็นไงครับ เราดำเนินการส่งให้เขาตั้งแต่อาทิตย์ที่แล้วครับนะประมาณสัก เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ หรือ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย นะเวลาเราจะยื่นกู้ให้ลูกค้านะเรานะครับ ให้อะไรล่ะ คือให้เรา ยื่นเอกสารไปก่อนเลย เราไม่ต้องรอให้บ้าน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่อยค่อยยื่นนะครับเนี่ยพอเรายื่นนะครับไปประมาณนะครับ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ ส่วนเอกสารก็ดำเนินการไปแล้วงานของเราเป็นไงครับ ก็ดำเนินการก็ดำเนินการแบบนี้เรื่อยๆ เก็บอันนั้นอันนี้พอเอกสารเรียบร้อยนะครับ อนุมัติออกมาแล้วประเมินเขาจะเข้างานของเราก็จะเสร็จ ร้อยเปอร์เซ็นต์ พอดีอ่าเห็นไหมฉะนั้นเราไม่ต้องรอให้อะไรนะให้ให้บ้านเสร็จ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วเราค่อยไปอะไรนะ ไอเราค่อยไป ยื่นนะครับ เดี๋ยวมันจะเสียเวลาอันนี้นะครับ ติดหิน ลายไม้โอเค เดี๋ยวเราไปอ่าในช่างอ่าเราไปดูก่อน อันนี้เป็นบ้านในฝันนะครับ ผมบ้านในฝันนี่นะครับ บ้านในฝัน อ่าเป็นบ้านในฝันของผมเนี่ยเป็นสองห้องนอนนะสองห้องนอนนะครับ แล้วก็ สองห้องนอนหนึ่งห้องน้ำหนึ่งห้องโถงจอดรถได้หนึ่งถึงสองคันนะอันนี้นะเห็นไหมขึ้นสี่หลังเราไม่อยู่สามวันเป็นไงครับอ่าเมื่อวันพฤหัสอ่ะผม ตอนนั้นอ่ะผมไลฟ์ไปนะครับเป็นไงฮะเรายังไม่ได้เทพื้นเลย แต่ตอนนี้พอเป็นไงครับ เรากลับมาเราเทพื้นขึ้นโครงหลังคาสองโครงหลังคาเรียบร้อยแล้วเห็นไหมวันนี้วันพรุ่งนี้ก็ขึ้นสามโครงหลังคา มันก็เป็นไงครับ ดำเนินการไปได้นะฉะนั้นเป็นไงครับเรา เราไม่อยู่เป็นไงครับ อ่าเดี๋ยว ซูมภาพออกก่อนเราไม่อยู่งานก็เดินเห็นไหมครับ เราไม่อยู่งานก็เดินไม่ใช่ว่าเรานะครับ ต้องมานั่งเฝ้าเป็นไงครับ หน้างานอยู่ตลอดเวลาอันนี้ไม่ได้นะครับ เพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวเราไม่มีเวลาไปทำมันอื่นนะ มันก็เลยกลายเป็นว่าของเรานะครับไม่อยู่งานก็ต้องเดินนะเห็นนะฉะนั้นโอเค เรามาเข้าเนื้อเรื่องกันเลยสมมติว่าเราเทพื้นมาแล้วนะ เทพื้นมานะครับ ในแบบเขาบอกว่าพื้นบ้านเนี่ยต้องบวก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะโอ้ยไม่ใช่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ บวก ห้าสิบ เซนนะบวก ห้าสิบ เซนคำว่า ห้าสิบ เซนคืออะไรนะสมมุติว่าคานของเรานะคานของเราเนี่ยแบบคานนะส่วนแบบคานตรงนี้เนี่ยนะในแบบนะครับเขาบอกว่า สี่สิบ แล้วแบบที่เราจะไปเช่านะครับเข้าแบบคานเนี่ยนะ แบบเหล็กแบบไม้นะครับ เราก็ส่วนมากจะมีอยู่ สี่สิบ นะในท้องตลาดจะมีอยู่ สี่สิบ นะพอมีอยู่ สี่สิบ เสร็จปุ๊บเราก็ เทพอเทคานออกมามันก็จะสูงประมาณ สี่สิบ เซนพอ สี่สิบ เซนเนี่ยนะเราก็เป็นไงครับเอานะ เอาอิฐบล็อกนะครับเนี่ยเอาอิฐเอาอิฐแดงก่อขึ้นมานะครับให้มันได้สิบเซนหรือบางคนไม่ก่อเหมือนผมก็ได้เขาจะเอาเป็นไงครับเอาไม้แบบมาปิดมาปิดแล้วก็เทพื้นนะครับให้มันหนาเพิ่มอีกสิบเซนนะครับ นะเพิ่มอีกสิบเซนถ้าเราไม่เช่าไอ้ไม้แบบมาตีนะครับ กั้นไว้นะครับเราก็เอาอิฐอย่างนี้มาก่อเหมือนผมก็ได้เนี่ยฮะอิฐขึ้นมาขอแต่ว่าก่อมาแล้วเนี่ยให้มันได้เป็นครับเนี่ยสิบเซนนะเนี่ยให้มันได้สักสิบเซนนะพอได้สิบเซนแล้วเราเป็นไงครับเนี่ย เราก็เทปูนนะเทปูนไปเลยนะฮะ อ่ะพอได้สิบเซนเสร็จปุ๊บทำตะแกรงไวเมดพอตะแกรงไวเมดปูนเสร็จปุ๊บก็ อ่า เทพื้น เทปูนลงไป ปูนทีนี้ปูนนะปูนเราจะต้องนะครับใช้ strength นะครับร้อยแปดสิบก็พอนะครับร้อยแปดสิบบอกเขาก็ได้บอก strength ร้อยแปดสิบคือเราไม่จำเป็นจะต้องเอาเป็นไงครับเอา strength ที่แบบมันสูงนะฮะพวกสองร้อยสี่สิบ พวกนั้นเราเอาไว้เทคานเทเสาก็พอนะเราไม่ต้องจำเป็นต้อง เทพื้นขนาดนั้นก็พอเดี๋ยวเราก็ต้องปูกระเบื้องขึ้นมาอีกอ่าเห็นไหมฉะนั้นนะครับเรากลายเป็นว่าเวลาเราเทพื้นเราเทประมาณเท่าไหร่ครับ สิบเซนนะบวกกับคานสี่สิบกลายเป็นห้าสิบนะครับ ห้าสิบเซนนะครับตามแบบเลยเห็นไหมอ๋อเห็นไหมมันเลยกลายเป็นว่าเวลาเราเทนะครับให้เราเทอยู่ประมาณสิบเซนนะครับถ้าเจ็ดเซนได้ไหมถามว่า ผมว่ามันยังบางไปไงนะเอาสักสิบเซนเนี่ยจะพอดีนะพอทีสิบเซนเสร็จปุ๊บแล้วเราเท เทอะไรเทพื้นลงรถไปอีกนะมันก็จะอยู่ระยะ อ่าพอดีเลยนะ พื้นบ้านห้าสิบเซนตามแบบของเราไปเลยนะ อันนี้นะขึ้นมาแป๊บเดียวนะแป๊บเดียวขึ้นมาแป๊บเดียวแล้วนะ ฉะนั้นเวลาเทเนี่ยเห็นไหมที่ผมบอกที่ผมวางแผนอ่า กับ นายช่างที่ผมถ่ายทอดไปว่าคือผมจะขึ้นโครงสร้างไว้ทั้งหมดแล้วก็เทพื้น อ่าเทพื้นเนี่ยพร้อมกันทั้งหมดเลยทีนี้พอหลังจากเทพื้นพร้อมกันเสร็จหมด ช่างเป็นไงพวกพวกอ่าพวกช่างโครงหลังคาเขาก็ขึ้นไปเลยนะแล้วส่วนช่างที่เขาเป็นสวัสดีครับผม ส่วนช่างที่เขาเป็นงานก่อเขาก็สามารถก่อได้เลยคือสามารถถ้ามาถึงช่วงเนี้ยเราสามารถดำเนินการก่อแล้วก็มุงเอ้ยแล้วก็งานโครงหลังคาไปต่อกันได้เลยคือช่างสามารถเข้าได้ทั้งหมดสองชุดครับ เราจะได้ไม่ต้องเสียเวลาเห็นไหม อันนี้ขึ้นไปแล้วขึ้นไปหมดฉะนั้นพวกนี้สมมติว่าเราอ่ะมีคนงานนะครับเราก็ต้องมาแบ่งแบ่งจัดสรรให้ถูกไม่ใช่ว่าเรา เทพื้นก่อนแล้วก็ค่อยไป มุงหลังคาโอ้ยแต่ละแต่ละหลังช้าไม่ทันกินนะฮะ ในเมื่อเรารู้เป้าหมายของเราแล้วว่าลูกค้าเนี่ยนะครับ มีแล้วนะครับสี่คนห้าคนเราจำเป็นจะต้องไปนะครับต้องรีบนะต้องรีบที่จะต้องทำให้เสร็จแล้วเพื่อที่จะเอาเงินมาแล้วเราจะต้องไปที่อื่นอ่าเห็นไหมอันนี้อีกหลังหนึ่ง แป๊บนึง อันนี้อีกหลังหนึ่งนะอันนี้เป็นขนาดสามห้องนอนนะครับสองห้องน้ำนะสามห้องนอนสองห้องน้ำอันนี้ก็ อ่าลูกค้า ผ่านนะพอผ่านเสร็จปุ๊บเราก็ต้องรีบเหมือนกันเห็นไหมพอรีบเสร็จปุ๊บ ระหว่างเรายังไม่ได้เทพื้นตรงนี้งานโครงหลังคาเขาก็ทำไปเลยนะพอทำเชื่อมไปเสร็จปุ๊บเทพื้นมาพอเทพื้นมาเสร็จปุ๊บอิฐมวลเบาวันนี้ก็อิฐก็จะเข้ามาแล้วพอเข้าเสร็จปุ๊บก็สามารถที่จะ ไอ้นี่ก็ก่อฝั่งนู้นก็ก่อกลายเป็นว่าเดี๋ยวดูนะเดือนหน้าเนี่ยนะครับ ก่อฉาบเนี่ย เกือบเสร็จเนี่ยนะต้องต้องให้มันเร็วนะ อันนี้ก็ทำเหมือนกันทีนี้เวลาเราเทพื้นขึ้นมาพอเทพื้นขึ้นมาเสร็จปุ๊บเป็นไงครับเนี่ยนะที่ผมบอกพวกเราว่า ตัวห้องน้ำ ตัวห้องน้ำตัวนี้เราเทพร้อมกับคานเห็นไหมมันก็จะเป็นไงครับ เป็นคนละระดับกับพื้นบ้านของเรานะ นะระดับกับพื้นบ้านของเราไปเองโดยอัตโนมัติเลยเห็นไหม วันนี้ วันนี้เราจะมุงพอเราจะมุงเสร็จปุ๊บเราก็จะต้องเป็นครับเตรียมนะครับกระเบื้องนะครับกระเบื้อง ซี แพ็ค นะ อันนี้ลูกค้าเขา ต้องการ สี สีเทานะของยี่ห้อตาช้างนะทีเนี้ยเราก็เตรียมนะครับพอมาเตรียมมาเสร็จปุ๊บเราก็จะได้ยื่นขึ้นไปด้านบนส่วนว่ามุงเนี่ยมุงไม่นานนะ ไอ้ที่นานก็คือมันนานเกี่ยวกับโครงสร้างพวกเชื่อมพวกอะไรออกอะไรเนี่ยให้มันแข็งแรงให้มันถูกต้องตามระยะของเขานะก็คือตัวแปรเนี่ยห่างจะอยู่ประมาณสักสามสิบสองเซนนะไม่ถึงไม่เกินสามสิบหกมันจะลงล็อกตัวเกี่ยว กระเบื้อง ซี แพ็ค พอดีส่วนว่าเวลามุงกระเบื้อง ซี แพ็ค นะมุงไม่นานนะไอ้ที่นานคือนานโครงสร้างเพราะว่ามันต้องใช้เหล็กเยอะเหล็กถี่นะมันไม่เหมือนเป็นไอ้อะไรนะฝั่งนู้นน่ะเป็นทรงโมเดิร์นฝั่งนู้นน่ะถ้าเป็นทรงโมเดิร์นฝั่งนู้นน่ะมันมันแบบว่า เราใช้แผ่นเมทัลชีตนะมันไม่ต้องแบบว่ามีตัวแปรเยอะขนาดนี้ก็ อันนี้นี่ วันนี้น่าจะเกือบ เกือบเสร็จแล้วก็ต่อด้วยอีกพรุ่งนี้อาทิตย์เนี้ยสองหลังเนี้ยเสร็จพอเสร็จแล้วปุ๊บสาสามารถว่ามุงได้เลยนะเนี่ย นะพอมุงเสร็จปุ๊บข้างล่างก็สามารถเย็นแล้วก็ก่อได้เลยเนี่ยอันนี้ผมพอมาเสร็จปุ๊บผมก็ไล่วัดพอไล่วัดเสร็จปุ๊บก็สั่งแผ่นมามุงเลยนะเราไม่ต้องรออันไหนเราทำได้ก่อนเราทำไปเลยนะขอแต่ว่าเรา ไม่ไม่กระทบอันอื่นนะห้ามรอห้ามรอส่วนใดส่วนหนึ่งนะ โอเค อ่าฉะนั้นสรุปคือ สรุปคือถ้าเราจะเทพื้นบ้านหนาเท่าไหร่ครับหนาสิบเซนนะหนาสิบเซนเพราะว่าคานของเราสี่สิบเซนแล้วเราบวกพื้นอีก อีกเท่าไหร่อีกสิบเซนมันก็เป็นห้าสิบพอดีไงแล้วเราปูกระเบื้องขึ้นอีกแค่ห้าเซนก็เป็นห้าสิบห้าก็ไม่โอเคนะก็โอเคไม่น่าเกลียดนะมันก็จะถูกต้องตามแบบที่เขาออกแบบมาพอดีนะ ฉะนั้นเรามีอันใดนะครับทำก่อนได้ก่อนนะส่วนหลังนี้นี่นะฮะเดี๋ยวผมให้ดูก่อน หลังนี้หลังกลางเหลืออีกหลังหนึ่งวันนี้ ผมพอหลังจากไลฟ์เสร็จเนี่ยผมก็จะเอาเอกสารไปส่งนะพอไปส่งประเมินถ้าเกิดว่า อ่าเราวิเคราะห์ดูแล้วว่าสามารถไปต่อได้นะแต่ผมวิเคราะห์ดูแล้วแหละก็คือประมาณสัก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ น่าจะโอเคนะหลังนี้ถ้าเกิดหลังนี้เสร็จปุ๊บ อาทิตย์หน้าเราก็จะต้อง ขึ้นให้ให้ช่างอีกชุดหนึ่งเนี่ย ขึ้นโครงสร้างฝั่งนี้ไปได้เลยก็คือเรียงไปเลยนะให้ให้มันขึ้นไปพร้อมกันกะว่าสิ้นปีนี้เนี่ยหรือว่ากลางปีนี้ผมจะต้องจบ จบของโครงการนี้มีทั้งหมดเท่าไหร่อ่ะหนึ่ง สอง สามฝั่งนี้สามแล้วก็สี่ ห้า หก เจ็ดฉะนั้นก็คือที่หนึ่งไร่ผมสามารถบริหารให้ได้ทั้งหมดเจ็ดหลังเห็นไหม ที่หนึ่งไร่ผมสามารถบริหารให้ได้ทั้งหมดเจ็ดหลังเห็นไหม ฉะนั้นกลายเป็นว่าบางคนเคยถามผมว่าเอ๊ะอาจารย์ ที่หนึ่งไร่เนี่ยของเราเนี่ยนะสมควรที่จะนะครับ สร้างกี่หลังคือมันเลยตอบไม่ได้มันขึ้นอยู่กับว่าแบบนะครับแบบของเราที่ว่าว่าเราจะเอามาลงเนี่ยนะมันเป็นแบบไหนถ้าเป็นแบบตัวใหญ่ของผมจะแบ่งได้ทั้งหมดหกหลังนะแต่ถ้าเราทำเป็นทรงโมเดิร์นเหมือนฝั่งนู้นเราสามารถทำได้ทั้งหมดเป็นไงครับแปดหลังเห็นไหมมันก็กลายเป็นว่าถ้าเรารู้ว่าตลาดเขาต้องการแบบไหนแล้วเราจะจับกลุ่มลูกค้าเท่าไหร่เราก็สามารถที่จะเป็นไงครับ จัดการกันได้หมดนะเราบริหารจัดการแล้วก็สามารถใช้นะครับพื้นที่เนี่ย ให้คุ้มค่ามากที่สุดนะ ฉะนั้นเวลาของผมเนี่ย มาสอนเนี่ยผมก็จะสอนวิธีแล้วก็เทคนิคในการในการแบ่งให้เราเกิดประโยชน์สูงสุดแต่ก็ให้ถูกต้องตามระเบียบด้วยอย่างฝั่งโน้นเนี่ยนะครับ อย่างฝั่งโน้นอ่ะจริงๆอ่ะผมแบ่งได้ห้านะ ถ้าฝั่งโน้นอ่ะผมแบ่งได้ห้าแล้วฝั่งนี้ถ้าผมไม่เอาทรงใหญ่ผมก็แบ่งได้ห้ากลายเป็นว่า พื้นที่หนึ่งไร่ของผมเนี่ยผมแบ่งได้ทั้งหมดสิบนะแต่ว่าเป็นไงครับ พอดีเราทำเป็นสองราคา มันก็เลยกลายว่าต้องออกมาประมาณนี้แล้ว แล้วฝั่งนู้นน่ะหลังที่ห้ามันจะอยู่หัวโค้งพอดี ผมก็เลยเป็นไงครับ ไม่ทำก็เลยปล่อยให้เป็นโล่งๆ เราก็ทำเป็นสนามหญ้าหน้าบ้านไปเลยก็ได้นะ อ่าสวัสดีครับผม เดี๋ยวผมขออ่านก่อน ระยะล่นหลังของโมเดิร์นถึงสองเมตรไหมครับ อ๋อ ระยะล่นฝั่งนู้นของผมไม่ถึงสองเมตรนะนะ ระยะล่นฝั่งนู้นของผมไม่ถึงสองเมตร แต่ก็ เราก็ทำให้มันถูกต้องตามกฎหมายอยู่ มันมีเทคนิคอยู่นะ มีเทคนิคในการที่จะ ระยะล่นทำให้ เราล่นถูกกฎหมายแล้วก็เป็นไงครับ สร้าง ให้มันได้ตามสเปคอยู่นะ อันนี้เทคนิคอยู่ แต่ถ้าใครที่มาเรียนกับผม ผมก็จะบอกเทคนิคพวกนี้แหละ แล้วก็สามารถเอาไปปรับใช้ เชื่อไหมว่าเรารู้ เทคนิคเดียวนะ ที่ผมสอนสามารถเพิ่มเงินได้ห้าแสน นะ เทคนิคเดียวนะ เกี่ยวกับระยะล่นสามารถเพิ่มเงินนะครับ ให้กับลูกศิษย์ของผมเนี่ย ได้ห้าแสนครับ นะ ถ้าทำสองฝั่งได้ล้านหนึ่งครับนะ เห็นไหมฉะนั้นใครที่มาเรียนกับผม ถ้ารู้เทคนิคเล็กๆน้อยๆสิ่งที่ผมเคยทำมาแล้ว เอามาถ่ายทอด เชื่อไหมว่านะครับ เสียเงินหลักหมื่น แต่ได้กำไรหลักล้านนะ ลูกศิษย์ผมทำมาแล้ว อันนี้ผมก็ทำมาแล้วนี่ฮะ ผมนะ มีเทคนิคอยู่ ส่วนมากก็จะ ใครที่จะมาเรียนเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นออนไลน์หรือว่า ไอ้อะไรนะ เป็นอบรมนะ ก็จะสอนเทคนิคพวกนี้ เราก็เอาไปปรับใช้สักหน่อย พอปรับใช้สักหน่อย โอ้โหนะฮะ เสีย คอร์สหลักหมื่น แต่ได้กำไรหลักล้านนะ หนึ่งหลังห้าแสน สองหลัง สองล้าน สามหลังล้านห้า โอ้โห คุ้มมากนะ อ่า วันนี้ อ่า วันที่เสาร์ที่เนี้ยผมก็จะมีสอนคือวันที่หก วันที่หก วันที่เจ็ด แต่ว่าเต็มแล้วนะ หกกับเจ็ดเนี่ย ผม ผมเต็มแล้วนะครับ ก็คือผมรับแค่ห้าคนนะ ส่วนออนไลน์เนี่ยผมสอนวันที่สองถึงวันที่สี่นะครับ สองถึงสี่ วันละสองชั่วโมง สามวันนะครับ ใครสนใจอยากจะเรียนก็กิ้งกลางเข้ามานะ โอเค เดี๋ยวให้ดูอีกทีนะครับนะ อ่า เห็นไหม ฉะนั้นเวลาเราบริหารจัดการนะ บริหารจัดการ อ่า ของ ที่ดินของเราทำยังไงก็ได้ให้มันเกิดประโยชน์สูงสุดนะ ให้เกิดประโยชน์สูงสุดแล้วก็ต้องถูกต้องนะครับ ถูกต้องด้วยนะ ไม่ใช่ว่าเกิดประโยชน์สูงสุด แต่ว่าไม่ถูกต้องอันนี้ไม่ไม่เอานะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะแก้ปัญหายากนะ โอเคนะ อ่ะ โอเค วันนี้ วันนี้เท่านี้ก่อนนะ เดี๋ยวพอดีแปดโมงครึ่งแล้ว เดี๋ยวผมจะต้องเอาเอกสารของเจ้านี้เนี่ยนะ ไป ไปส่งนะ ไปส่งเพื่อที่จะดูก่อน แต่ทีนี้ถ้าเกิดว่าเขาโอเค ก็เป็นไงครับ เราก็ดำเนินการก่อสร้างไปได้เลยนะ โอเค แล้วก็จะไปยื่นขออนุญาตฝั่งนู้นก่อน อาจารย์ ไอ้ ยังไม่ได้ขออนุญาตเหรอ ใช่ครับ คือแบบเพิ่งออก เราก็ทำไปก่อนนะแบบเพิ่งออกค่อยทำไปก่อน โอเค เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ